สวัสดีทักทายผู้ชมทุกท่านครับก็มาพบกับผมแท็กซี่ครับเพจพีเอ็นเกษตร สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับผมตรงนี้ครับภาพนั้นยานี้ อี พี นี้ อี พี ที่เจ็ดสิบหกแล้ววันนี้เป็นวันจันทร์ที่เจ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเราก็ทักทายผู้ชมทาง YouTube แล้วก็ TikTok พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด ด้วยนะครับสะดวกช่องทางไหนรับชมช่องทางไหนได้ยินดีได้เลยนะครับแล้วแต่ท่านนะครับแต่ก็มาเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์นะครับเราก็จะมีรายการดีๆนะครับเป็นการนำเอาภาพนะครับที่เป็นปัญหาอยู่ในแปลงเกษตรกรมานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการแก้ไขโดยให้ชื่อรายการนี้ว่าภาพนั้นยานี้นั่นเองนะครับก็ใครที่ตามกันมารอบนี้ก็รอบที่เจ็ดสิบหกนะหวังว่าจะไม่เบื่อกันไปซะก่อนนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับวันนี้มีภาพอะไรมาใหม่ๆเกี่ยวข้องกับท่านหรือว่าคล้ายคลึงกับปัญหาที่กำลังเกิดในแปลงท่านท่านก็เอาไปเป็นแนวทางในการเลือกใช้ยาให้ถูกต้องได้นะครับมีปัญหาการใช้ยานะครับหรือว่าเลือกใช้ไม่ถูกนะครับก็สามารถที่จะปรึกษา ผมเข้ามาได้นะครับทางช่องทางเพจก็ได้หรือทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นทาง โทรศัพท์ก็ได้ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สี่ สี่ หก หก นะครับเมมเบอร์เนี้ย ไลน์ผมก็จะขึ้นท่านสามารถส่งภาพส่งคลิปวิดีโอมาปรึกษาได้หรือว่าถ้าให้สะดวกเลยก็ทางช่องทางเพจ Facebook นะครับส่งภาพหรือคลิปวิดีโอสั้นมาให้แอดดูได้นะครับจะได้รู้ว่าเป็นโรคอะไรเป็นปัญหาเกิดขึ้นจากอะไรจะได้แก้ให้ตรงกับสาเหตุเนาะโอเคเรามาเริ่มกันที่ภาพแรกเลยครับ เอวันนี้นะครับมีหลากหลายนะครับก็วันนี้เริ่มต้นรู้สึกจะเป็นเรื่องโรคนะครับใครที่ปลูกมะเขือเทศแล้วเจอปัญหาแบบนี้บ้างนะครับภาพนั้นคือ นะครับ ก็เป็นเชื้อราราเข้ากิ่งนะครับ อ่านี่นะครับเห็นกันจะๆเนาะอ่าปกติแล้วถ้าเป็นพวกนี้แอดเองก็จะแนะนำง่ายๆก็หากลุ่มยาเชื้อราที่เป็นกลุ่มอ่าสามก็ได้กลุ่มสิบเอ็ดหรือสิบเอ็ดบวกสามก็ได้นะครับอ่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็แอดจะหยิบง่ายๆก่อนเนาะก็เอาเป็นแบบนี้ก่อนกลุ่มสิบเอ็ดเดียวๆไพลาโคโซบินตัวนี้ก็ได้นะครับก็จะหาง่ายเดี๋ยวนี้ราคาถูกไม่แพงมากแต่ก่อนแพงเนาะ อัตราการใช้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับหรือถ้าท่านจะเอา เป็นยาบวกนะครับก็ตัวนี้ก็ได้ นะครับก็จะเป็นโพพิโคนาโซลบวกอะซ็อกซี่โซบินเป็นสามบวกสิบเอ็ดนะครับตัวนี้นะครับอ่า เนาะอันนี้ก็ได้อัตราการใช้พอกัน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับอ่ะภาพแรกนะครับราเข้ากิ่งแบบนี้นะครับ ก็ใช้ ยานี้นะครับหรือใช้ยานี้ นะครับอ่ะโอเคไปกันแบบสบายๆครับวันนี้น่าจะได้หลายภาพอยู่เนาะโอเคต่อมานี่เป็นใบอะไรเนี่ยใบฝรั่งหรือใบอะไรนะครับน่าจะฝรั่งนะ อ่ะโอเคเห็นเป็นจุดหลังใบแบบนี้ส้มๆแบบนี้ขึ้นเป็นดวงดวงแบบนี้นะครับก็คงไม่พ้นกับลาสนิมนะครับเป็นลาสนิมส้มนะครับเราเรียกว่า เกิดขึ้นมาตามการระบาดของแมลงหลายๆชนิดเนาะที่จะนำเข้ามานะครับแต่ก็ บางทีก็เจอบางปีก็ไม่มีนะครับราสนิมนะครับตัวนี้นะครับก็จะใช้ยาแบบเมื่อกี้นี้ก็ได้นะครับก็คือกลุ่มสามบวกสิบเอ็ดก็ได้หรือกลุ่มสามเดี่ยวก็ได้นะครับก็มีเยอะแยะเนาะที่เห็นดังๆอยู่ก็ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับกลุ่มสามสารฟูไตอะโฟนนะครับตัวนี้นะครับก็ ราสนิมเขาก็ค่อนข้าง confirm นะโอเคนะตัวนี้อัตราการใช้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับอีกตัวหนึ่งที่สนิมเก่งๆนะครับก็จะเป็นตัวสิบเอ็ดบวกสามนะครับไตฟ็อกซี่โซบินบวกทีบูโคนาโซนนะครับตัวนี้ได้เลยเนี่ยเขาจะเขียนราสนิมด้วยนะแต่ตัวนี้เขาขึ้นทะเบียนอยู่ใน ข้าวโพดหวานนะแต่ก็ใช้ได้เนาะเป็นเชื้อราสนิมเหมือนกันนะครับตัวนี้อัตราการใช้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับโอเคภาพนั้นคือราสนิมนะครับก็ใช้ยานี้ หรือใช้ยานี้นะครับอ่ะไปต่อนะครับเริ่มที่โรคไปสองโรคแล้วนะวันนี้รู้สึกว่าจะมีโรคนะครับอ่ะย้ำกันอยู่ที่โรคอีกสักนิดนึงไปกันทีเดียวเลยไหนๆเพื่อพูดเรื่องโรคแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก ลาเขม่าหรือลากำมะหยี่นะครับอันนี้เกิดในถั่วฝักยาวนะครับ อ่าบางคนเรียกลาสีเทาลาอะไรพวกนี้นะครับก็แอดแนะนำให้ใช้ยาประมาณนี้แล้วกันยากลุ่มเดียวกันเนี้ย สามบวกสิบเอ็ดหรือสามเดี่ยวหรือสิบเอ็ดเดี่ยวก็ได้ที่เราพูดมาทั้งสองโรคเนาะอ่าประมาณนี้จะได้ไม่ไม่ต้องไปลงรายละเอียดมากนะครับอ่าเพิ่มเติมมาคราวนี้ก็จะเป็นเรื่องใบจุดบ้างโรคใบจุดในมะเขือเทศนะครับนี่ นะครับอ่าภาพนั้นคือพวกโรคใบจุดนะครับอ่าจะใช้กลุ่มสามบวกสิบเอ็ดก็ได้หรือมีทางเลือกอื่นๆมีบ้างนะครับก็เอาเป็นกลุ่มนี้แล้วกันกลุ่มสองไอโพไดโอนนะครับตัวนี้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รูป เอส ซี ด้วยนะน่าใช้นะครับเป็นรูปครีมนะครับ ปกติเราจะเห็นอีกยี่ห้อหนึ่งจะเป็นรูปผงเนาะเปอร์เซ็นต์น่าจะเดียวกันนี่แหละนะครับอันนี้จะเป็นรูปครีมเป็นรูปน้ำน่าก็ชนะใช้ง่ายขึ้นนะครับอัตราการใช้อยู่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับอ่ะใบจุด มะเขือเทศนะครับก็ใช้ยานี้ได้นะครับหรือใช้สามบวกสิบเอ็ดก็ได้นะครับหรือเอาอีกสักตัวหนึ่งดีกว่า มีไหมหยิบมาไหมอ่านี่ได้ครับตัวนี้ได้ อ่านี่เลยนะครับตัวนี้จะเป็นยาบวกนะเป็นอ่ากลุ่มสิบเอ็ดแต่บวก A กลุ่ม เอ็ม ศูนย์ สาม นะครับเป็นไพลาโคโซบินบวกเมทิแลม นี่เลยนะครับอัตราการใช้อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยสองตัวแล้วกันนะครับมะเขือเทศนะครับต่อมา จะขยับไปทางแมลงบ้างแล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นทุเรียนนะครับอ่าใบทุเรียนนะก็จะเป็นเพี้ยอะไรเพี้ยหอยนะครับอ่าเพี้ยหอยนะอ่าหลายท่านมีปัญหานะครับยาที่แอดจะแนะนำวันนี้มีตัวไหนบ้างเดี๋ยวนะครับขออนุญาตจัดลำดับนิดนึงเพราะว่าวันนี้หยิบยามาค่อนข้างเยอะเนาะมันจะทับๆกันอยู่นะครับอ่าเพี้ยหอยตัวแรกแอดแนะนำตัวนี้ท่านน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับสารจากกลุ่ม หนึ่ง บี โปไทโอโฟร์นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อี ซี นะครับเพี้ยหอยค่อนข้างเก่งเป็นยาที่อยู่มานานแล้วนะครับอัตราการใช้ตอนนี้ใช้กันอยู่ สามสิบถึงห้าสิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับได้เพี้ยหอยเพี้ยแป้งเพี้ยอ่อนนะตัวนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ตัวต่อมาอีกตัวหนึ่งแอดจะแนะนำตัวนี้นะครับเพี้ยหอยเพี้ยแป้งนะครับสไปโรเตตาแมท ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอส ซี นะครับตัวนี้ก็ทำออกมาจริงๆมันจะมีตัวเก่ามันจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า โอ ดี ตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเหมาะมากสำหรับทุเรียนนะครับก็ใช้กันเริ่มเยอะมากแล้วเพี้ยหอยเพี้ยแป้งเพี้ยไก่แจ้อะไรพวกนี้นะครับเพี้ยจักจั่นก็ได้ด้วยนะนะครับโอเคนะครับก็ภาพนี้นะครับภาพนั้นคือ เพี้ยหอยในทุเรียนนะครับก็ ตัวแรกก็ใช้ยานี้นะครับหรือใช้ยา นี้นะครับอัตราการใช้ตัว สไปโรเตตาเมตก็ประมาณ สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเขาจะมีแถมยาจับใบมาให้ก็ใช้อย่างละสิบไปเลยนะครับ ตัวต่อมาเป็นแมลงนะครับตัวนี้ใครปลูกมะเขือเปราะนะครับหรือมะเขือยาวจะเจอปัญหาแบบนี้ ยอดเหี่ยวไปเฉยๆเลยนะครับอันนี้จะเป็นอาการของหนอนเจาะนะครับเจาะลำต้นหรือเจาะกิ่งนะครับถ้าง่ายๆท่านอาจจะ เริ่มใช้จากพวกอีมาแบคตินกลุ่มหกก็ได้หรือจะเป็นตัวนี้กลุ่ม หนึ่ง บี ไตอะโซฟอสพวกนี้ก่อนก็ได้นะครับหนอนเจาะต้นนะครับแต่ถ้ามันเริ่มรู้สึกว่ามันระบาดมากขึ้นท่านอาจจะต้องใช้ยาที่แรงขึ้นนะครับก็แนะนำเป็นตัวไหนดีนะเดี๋ยวนะครับ แบบหนึ่งนะอ่าเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ อ่าค่อนข้างใช้ตอนนี้ทะเบียนออกมาเยอะและกลุ่ม ยี่สิบแปด คอแลนทานิลิโพ นี่ก็ได้นะครับอ่าโอเคนะอัตราการใช้ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ เนาะ ซีซีอ่าป้องกันก็อยู่ประมาณ สิบ ซีซี แต่อาจจะแนะนำ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับอ่ะหนอน เจาะต้นนะครับก็ใช้ยานี้หรือใช้ ยานี้ นะครับอ่าลองใช้กลุ่ม หนึ่ง บี หรือกลุ่ม ยี่สิบแปด ก็ได้นะครับเอาง่ายๆวันนี้จะไม่แนะนำยาหลายตัวเนาะจะได้ไม่สับสนจริงๆมันยาตัวอื่นมันก็ใช้ได้แต่วันนี้เราเราชี้ประเด็นเอาตัวเน้นๆไปเลยนะครับต่อมาใครที่ทำนานะครับหวังจะได้ผลผลิตดีแต่มาเจอปัญหานี้นะครับเป็นโรคประจำเลยนะครับก่อนจะเก็บเกี่ยวคือเมล็ดด่างนั่นเองนะครับเมล็ดด่างนะครับ เป็นโรคที่มากับช่วงก่อนเก็บผลผลิตเนาะจะทำให้ผลผลิตสูญเสียน้ำหนักไปเยอะนะครับแล้วก็ได้ผลผลิตไม่เต็มที่วันนี้ก็แนะนำตัวแรกแนะนำตัวนี้เลยกลุ่มสามนะครับก็จะเป็น ฟูซิลาโซนนะครับตัวนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี ซี นะครับนี่ อ่าอัตราการใช้ตัวนี้แอดไม่ค่อยได้นั่นบ่อยเนาะ สี่สิบ ซีซีต่อไร่โดยประมาณนะครับก็ อยู่ประมาณ สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนั่นแหละครับอ่าอันนี้ก็ฉีดได้เลยพอข้าวเรียกว่าบางคนเขาก็ฉีดตั้งแต่ข้าวออกเนาะหรือบางคนก็ฉีดไล่ก้มก็ได้นะครับแล้วแต่ถ้าช่วงนี้ก็ใช้ไล่ก้มครั้งเดียวก็ได้นะครับฟูซิลาโซนฝากไปด้วยนะครับโรคเม็ดด่างอันนี้กลุ่มจากกลุ่มสามนะครับหรือถ้าท่านไม่ใช้กลุ่มสามก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ สิบเอ็ดบวกสามไตฟ็อกซี่โซบินบวกทีบูโคนาโซนเนี่ยโรคเม็ดด่างเนี่ยเมล็ดด่างนะครับในนาข้าวเลยนะครับก็มาจากหลายหลายเชื้อนะครับก็ค่อนข้างครอบคลุมหลากหลายนะครับอ่าลองดูนะครับตัวนี้สามอ่าสิบเอ็ดบวกสามไตฟ็อกซี่โซบินบวกทีบูโคนาโซนอัตราการใช้ประมาณ ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับก็อันนี้ก็แนะนำกันอยู่ประมาณ แปดสิบเนาะแปดสิบ ซีซีต่อไร่นะครับไม่เกินหนึ่งร้อยซีซีต่อไร่นะครับประมาณนี้นะครับโอเคเมล็ดด่างนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องอะไรนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นประจำเนาะสำหรับ iPad Ad ก็จะเริ่มเริ่มเริ่มนิ่งแล้วเริ่มเริ่มเก่าแล้วนะครับ ไม่ขยับนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตแก้ไขก่อนอ่า พอมันมีภาพเยอะๆนะครับมันก็จะมีแห้งๆบ้างนะครับอ่ายังอยู่กันที่ในนาข้าวนะครับโรคนี้ท่านจะรู้จักกันประจำเลยข้าวเล็กข้าวแตกกอนะครับโรคไหม้ นั่นเองโรคไหม้ส่วนใหญ่เราใช้ตัวไหนบ้างนะครับที่ที่เรารู้จักกันบ่อยๆเราก็จะใช้พวกนี้ ไอโพไทโอเรนนะครับไอโซโพไทโอเรนนะครับ สี่สิบเอ็ดจุด เจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ อี ซี นะครับตัวนี้อัตราการใช้อยู่ที่ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับอ่าเนี่ยใช้ได้ไปเรื่อยๆเลยนะโรคไหม้ข้าวเนี่ยเขาจะระบุเชื้อมาเลยนะครับนี่ เนาะตัวที่สองที่เราใช้กันนะครับสำหรับโรคนี้โรคไหม้ที่เราใช้กันบ่อยๆเลยก็คือกลุ่มสารอ่า ไตไซคาโซนนะครับแต่ตัวนี้เขาบวกยาขอบใบแห้งมาด้วยนะครับเป็นคาซูก้าไมซินไฮโดรคลอไรด์ไฮเดรตบวกกับไต ไซคาโซนนะสามบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี เนาะก็เป็นยาใหม่ค่อนข้างน่าใช้นะครับอ่าตัวนี้ นะครับโรคไหม้นี่นะโรคเนี่ยมันจะระบุโรคตรงนี้เลย โรคไหม้ข้าวเนาะเหมือนกันกับนี้นะครับอ่า เลือกใช้เอานะครับยาประมาณสองตัวนี้ที่เก่งๆนอกนั้นเราก็จะไปใช้กลุ่มสิบเอ็ดบวกสามได้นะครับ หรือสามสิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดคืออันเดียวกันเนาะ อ่าคราวนี้มาดูโรคอันนี้น่าจะเป็นถั่วเหมือนกันน่าจะเป็นถั่วเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าถั่วอะไรถั่วฝักยาวหรือเปล่า นะครับโรคที่เกิดจาก การ เน่าบริเวณคอดินนะครับตัวนี้ มันจะทำให้ต้นขาดเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เหี่ยวตายไม่ได้ผลผลิตนะครับยาที่เราใช้ใช้ยาอะไรบ้างนะครับ ที่เห็นกันอยู่บ่อยๆอ่ะเอายาดีๆไปเลยแล้วกันนะครับตัวแรกที่แอดจะแนะนำนะครับคือคาร์บอกซินนะครับจากกลุ่มเจ็ดนะครับตัวนี้ นี่คาร์บอกซินนะครับอันนี้อัตราการใช้อยู่ที่เอ่อ ยี่สิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรเนาะฉีดพ่นสองครั้งห่างกันอ่า สี่ถึงห้า วันนะครับอีกตัวหนึ่งสารจากกลุ่มสามสองไฮเม็กซาโซนตัวนี้ราคาสูงหน่อย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอล นะครับก็จะได้หมดเลยพวกโรคเน่าอ่าโคนเน่าอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เขาเน้นหนักไปทางเชื้อพีเทียมเนาะแต่เห็นว่าได้หลายเชื้อตัวนี้น่าจะเป็นสเคอร์เตียมนะครับอ่านี่นะครับ ก็ใช้ได้นะครับหรืออีกสักตัวหนึ่งนะครับแนะนำตัวนี้แล้วกันนะครับสารโพคาโมคาไฮโดรคลอไรด์ตัวนี้ก็เริ่มถูกนะครับแล้วก็ใช้กันหลากหลายมากขึ้นใช้ได้ทั้งพืชผักไม้ผลเลยนะครับ ตัวนี้นะครับอัตราการใช้เริ่มต้นอยู่ที่หก ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับแอดจะแนะนำกันอยู่ที่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะต่อมาอันนี้จะเห็นเดี๋ยวปลูกข้าวโพดจะเจอกันถ้าฝนเยอะปีนี้ระวังด้วยนะครับอันนี้พวกตระกูลเขาเรียกว่าอะไรนะ โรคลุกตีนหรือว่าเชื้อราที่เกิดขึ้นจากพื้นดินขึ้นมานะครับและจะแนะนำตัวเมื่อกี้นี้แหละนะครับแล้วใช้คู่กันโพคาโมคาบใช้กับกรดฟอสฟอริกแบบนี้ ฉีดพ่นเน้นไปที่ดินแล้วก็ ยกขึ้นโคนมานะครับแต่ก็ถ้าเรามันมันต้นมันใหญ่มันสูงแล้วก็ใช้โดรนฉีดพ่นได้เลยนะครับไม่เป็นไรชุดหนึ่งก็ใช้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ไร่ไม่เกินนะครับอัตราการใช้ก็ หลักๆก็อยู่ประมาณยี่สิบห้า บวกยี่สิบห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะที่แอดแนะนำอยู่นะครับถ้าเป็นโดรนชุดหนึ่งก็ สามถึงสี่ ไร่นะครับ ก็เห็นอาการปุ๊บรีบฉีดเลยนะครับเรายังอยู่กับที่ข้าวโพดนะครับปีนี้ฝนเยอะยังไงฝากเตือนก็ข้าวโพดหน้าฝนนะครับราน้ำค้างยังไงคลุกเมล็ดก่อนด้วยนะครับคลุกเมล็ดเราก็จะใช้นะครับเมตาแล็กซิลเรามันเขาคลุกมาให้แล้วมันจะไม่ค่อยอยู่แนะนำให้ใช้ตัวไดเมโทมอฟครีมตัวนี้นะครับนี่ คลุกด้วยนะถ้าจำไม่ผิด สิบหรือยี่สิบซีซีต่อตอนหนึ่งกิโลหรือยังไงเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวแอดเช็คให้ทีเนาะเพราะว่าอัตราคลุกเนี่ยจำไม่ได้นะประมาณนี้ใช้ตัวนี้ บางคนจะใช้แบบผงก็ได้ไม่ว่ากันแต่ก็แบบครีมจะคลุกง่ายกว่านะครับแล้วก็พอโตขึ้นมาเจ็ดวันสิบสี่วันฉีดตัวนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับหรือสองครั้งกลุ่มสี่สิบบวกสี่สิบห้าไดเมโทมอฟบวกอะมิท็อกทาดีนตัวนี้ก็จะเป็นยาเก่ง ราน้ำค้างที่เอามาใช้กันนะครับในข้าวโพดนะครับระวังด้วยนะครับราน้ำค้าง เชื้อพวกนี้จะอยู่ในดินเกาะได้อยู่เป็นบริวาเวลานานเหมือนกันนะครับต่อมาอันนี้จะเป็นพริก เป็นกุ้งแห้งนะครับแต่เป็นกุ้งแห้งเทียมสังเกตไหมครับเหมือนแผลน้ำร้อนลวกจะไม่เป็นดวงเป็นเป็นแผลเหมือนกับเชื้อราปกตินะครับพวกนี้เกิดจากภาวะขาดแคลเซียมอาจจะร้อนจัดดูดแคลเซียมไม่ได้นะครับหรือว่า ให้ปุ๋ยโพแทสเซียมเยอะเกินไปนะครับมันเป็นธาตุที่ไม่ค่อยถูกกันถ้าดูดให้โพแทสเซียมเยอะแคลเซียมจะถูกดูดไม่ได้ก็ลองปรับปุ๋ยนิดนึงให้ปุ๋ยตัวหน้าขยับขึ้นมานะครับลดปุ๋ยตัวท้ายนะครับเพิ่มการให้น้ำให้ถี่ขึ้นนะครับแล้วก็ฉีดแคลเซียมนะครับทั้งแคลเซียมไนเตรตและแคลเซียมโบรอนที่ท่านใช้กันเนี่ยอย่างแอดก็จะแนะนำคู่นี้ นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นแคลเซียมโบรอนนะครับตัวนี้จะบวกแมกมาด้วยนะครับแล้วก็ใช้ตัวอ่า สิบห้าศูนย์ศูนย์ แคลเซียมไนเตรตเป็นตัวช่วยนะครับบางคนอาจจะมีแคลเซียมคีเลตอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็แนะนำกันอยู่ ยี่สิบห้าซีซีบวกประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนแกงต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับฉีดพ่นบ่อยๆนะครับลดการปุ๋ยตัวท้ายการใช้ปุ๋ยตัวท้ายไอ้พวกแปด ยี่สิบสี่ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดอะไรพวกนี้ลดลงเลยนะครับให้ไปให้ปุ๋ยตัวหน้าเพิ่มขึ้นอาจจะเปลี่ยนสูตรอาจจะไม่ต้องเป็นสูตรเสมออาจจะเป็น ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด หรืออาจจะเป็น ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ ให้ทางดินก็ได้ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ ให้ทางระบบน้ำก็ได้นะครับลองปรับเรื่องปุ๋ยก่อนนะอ่าโอเคอ่าเมื่อกี้นี้โรคจะคล้ายกันกับใน มะเขือเทศที่เมื่อกี้เอาให้ดูตัวนี้เกิดในพวกผักใบนะครับผักคะน้าเนี่ยนะใช้ยาเดียวกันเนาะอันนี้เป็นเน่าคอดินแบบเนี้ยนะครับ อ่ามันจะมีเชื้อราฟูขึ้นมาแล้วก็จะเน่าขาดเลยเนาะพอใช้ยาเมื่อกี้นะครับลองไปย้อนคลิปดูเนาะอ่าต่อมาพวกโรค อีกอันนึงก็จะเป็นเชื้อราที่เข้า ดอกดาวเรืองเช่นพวกโรคดอกลายอะไรพวกนี้นะครับแนะนำให้ใช้ยาครีมที่ฉีดพ่นหน้าดอกได้นะครับวันนี้ที่หยิบมาก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับไตฟ็อกซี่สโตบินบวกทีบูโคนาโซนตัวนี้ก็ใช้ได้หรือจะเป็น ทีบูโคนาโซนบวกกับซอกซี่โซบินด้วยเนาะวันหลังเดี๋ยวแอดจะหยิบมาให้ดูนะครับสำหรับโรคนี้นะอ่า โรคดอกลายหรือว่าเชื้อราเข้าดอกนะครับดาวเรืองนะครับก็ใช้พวกนี้ยากลุ่มสามบวกสิบเอ็ดขอให้เป็นรูปครีมนิดนึงพวก ออติว่าก็ใช้ได้นะไดฟิโคนาโซนบวกอะซอกซี่ก็ใช้ได้นะครับตัวต่อมาใครที่โรคนี้นะครับเจอจะเป็นหน้าเยอะหน้าฝนนะครับอันนี้ข้าวโพดดึงขึ้นมามันจะหลุดเป็นทูบเลยแล้วก็มีกลิ่นเหม็นนะครับ อันนี้เป็นเชื้อแบคทีเรียเข้าต้น ปกติแล้วเนี่ยเรามาเห็นเนี่ยมันคือมันแก้ไขไม่ได้ละแต่เราป้องกันการลามอย่างเดียวนะครับ หลักๆก็จะมียาแบคทีเรียที่เราใช้กันเป็นยาปฏิชีวนะเนาะแล้วก็อาจจะมีตัวซิงค์ไทอะโซลเพิ่มมาอ่ะสองตัวนี้แนะนำก่อนแล้วกันนะครับตัวแรกจะเป็นยาปฏิชีวนะกลุ่ม สี่สิบเอ็ด เนาะเจนต้าไมซินซัลเฟตบวกกับออกซิเตตราไซคลินไฮโดรคลอไรด์นะครับนี่ นะอันนี้กระปุกหนึ่งประมาณสองร้อยลิตรนะแล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันซิงค์ไทอะโซลนะครับหนึ่งขวดต่อน้ำสองร้อยลิตรกลุ่ม เอ็ม สาม เนาะเลือกใช้พวกยาแบคทีเรียนะครับนี่ยาปฏิชีวนะตัวนี้เป็นยาเคมีอีกตัวหนึ่งเป็นเป็นลักษณะของการเอาซิงค์เข้ามาเกาะกับยาแล้วก็พาตัวยาเข้าไปรักษาโรคนี้ได้ป้องกันการลามมากกว่านะครับส่วนใหญ่จะถ้าถ้ายังไม่เห็นบางทีก็ไม่กล้าฉีดกันเนาะมันเปลืองนะครับยามันก็แพงแต่ก็อย่าให้มันลามนะครับต่อมา คราวนี้ในพวกมะเขือยาวใครเจอโรคนี้ครับโรคผลเน่าเนาะ ผลเน่าเนี่ย ปกติแอดเองจะแนะนำไม่กรดฟอสฟอริกก็ตัวอันนี้ก็ได้ฟอสอีทิลอลูมิเนียมนี่นะครับ พวกผลเน่าจะเก่งนะตัวนี้อัตราการใช้อันนี้เขาราดโคนมันแนะนำกันอยู่เจ็ดสิบกรัมเนาะต่อน้ำที่แอดเคยแนะนำใช้คือห้าสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับหรือครึ่งถุงต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับโรคผลเน่านะครับฝากไปด้วยตัวนี้นะครับฟอสอีทิลอลูมิเนียมนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะมาต่อกันนะครับพอดีแวบออกไปขายของแป๊บหนึ่งเนาะเราไม่ว่ากันนะขออนุญาตออกไปไปขายของหาเงินด้วยนะครับไหนจะมาให้ความรู้แล้วแล้วก็ต้องไปหาเงินด้วยนะครับอ่ะโอเค นะเมื่อกี้โรคผลเน่านะครับต่อมาเป็นพวกหนอนห่อใบบ้างอันนี้จะเป็นห่อใบข้าวนะครับจริงๆก็ห่อใบพริกห่อใบมะเขืออะไรพวกนี้ก็ใช้ได้หมดนะครับก็หลากหลายหนอนห่อใบหลักๆแอดจะแนะนำตัวนี้นะครับเป็นอีด็อกซาคาบเนาะตัวนี้บวกคุมไข่มาด้วยโนวาโนรอนบวกอินด็อกซาคาบนะครับนี่เลย นะครับอัตราการใช้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับหรือท่านจะใช้ตัวนี้ก็ได้กลุ่ม ยี่สิบแปด คอรันทานิลิพูนะครับหนอนห่อใบข้าวก็ถือว่าโอเคตัวนี้จะได้หนอนกอด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าบวกคุมไข่ไปหน่อยก็ดีนะครับกลุ่มสิบห้าอีกตัวหนึ่งคือไดฟูเบนซูรอนนะครับอ่าหรือท่านจะใช้ตัวเมื่อกี้แบบน้ำนะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะไดฟูเบนซูรอนตัวนี้นะครับหรือท่านจะถนัดเป็นแบบผงนะครับนี่ไดฟูเบนซูรอนแบบผงตัวนี้ก็เป็นยาคุมไข่เหมือนกันก็ใช้ประมาณยี่สิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับหรือยาคุมไข่อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราจะใช้กันก็คือ เมท็อกซี่ฟิโนไซด์นะครับตัวนี้กลุ่มสิบแปดอัตราการใช้ สิบห้าถึงยี่สิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรถ้าเอาเอาเมื่อกี้เลยเอากลุ่มสิบแปดบวกห้าบ้างนะครับก็จะเป็นเมท็อกซี่ฟิโนไซด์บวกสไปนิโทแลมนะครับอัตราการใช้ ยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับหรือท่านต้องการสไปนิโทแลมเดี่ยวนะครับจากกลุ่มห้านะครับก็ใช้ตัวนี้ได้ นะครับก็จะเป็นสไปนิโทแลม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี นะโอเคประมาณนี้นะครับหนอนห่อใบอีกตัวอื่นๆบ้างนิดหน่อยนะครับเพิ่มเติมให้นะครับก็จะเป็นตัวนี้ สารกลุ่มสิบสามคอฟฟีนาเพอร์นะครับ อัตราการใช้ประมาณ ยี่สิบห้า ซีซีถึง สี่สิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกลุ่ม สิบสอง เอ นะครับไดเฟน ไทยูรอนนะครับนี่ตัวนี้ก็อัตราการใช้ ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับสำหรับหนอนห่อใบข้าวนะอ่าโอเค อ่าอันอื่นก็จะมีให้ดูเล็กน้อยเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็จะมีอาการใบไหม้ที่เกิดจากการฉีดยานะครับของของใส่ยาหลายหลายชนิดมากเกินไปมันไหม้นะครับยอดไหม้ใบไหม้เดี๋ยวมันจะแตกใหม่นะครับหรือบางคนใช้ยาผิดอย่างเงี้ยปลูกมะละกอดันไปเผลอใช้ สอง ซี ดี เข้ามาก็เรียบร้อยนะครับแบบนี้ให้ระวังด้วยเนาะวิธีแก้ก็ต้องรอให้ยามันหมดฤทธิ์ก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับให้น้ำให้อะไรเรียบร้อยถ้ามันมีการแตกมันฟื้นขึ้นมานะครับยอดใหม่แทงขึ้นมาได้ท่านก็ไปปรับในเรื่องของฮอร์โมนฉีดพวกอะมิโนหรือสาหร่ายเข้ามานะครับอ่าเดี๋ยวมีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับอันนี้ใครที่ปลูกหอมบ้างนะครับเจอปัญหาแบบนี้เป็นเพี้ยไฟเนาะลายลายไม่สวยอย่างเงี้ยนะครับจากหอมเขียวๆก็เพี้ยไฟก็อาจจะใช้ตัวเมื่อกี้สไปนิโทแลมนะครับอ่าตัวนี้เลยก็ได้นะครับจากกลุ่มห้านะครับก็อัตราการใช้ประมาณ ห้าถึงเจ็ดจุดห้า กรัมต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับแล้วก็ มีตัวไหนอีกเดี๋ยวนะ แอดแนะนำ เพิ่มเติมได้นะครับ เอ่อเอาเป็นตัวกลุ่มหนึ่งนี่แล้วกันกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่ม หนึ่ง เอ ฟอร์มิทาเนตไฮโดรคลอไรด์ตัวนี้ก็เป็นยาเพี้ยไฟนะครับอัตราการใช้อยู่ที่สี่สิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ อ่าโอเคเพี้ยไฟเนาะในหอมนะครับมีเพิ่มเติมอะไรไหมอ่าตรงนี้นิดนึงครับหนอน หนอนเจาะดอกนะครับ แอดอยากแนะนำให้ไปเน้นที่กลุ่ม ยี่สิบแปด นะครับคอแลนทานิลิโพหนึ่งนะครับแล้วก็ไซแอนทานิลิโพอีกตัวหนึ่งนะครับนี่คือหนอนเจาะดอกนะครับอ่ะเพิ่มเติมสุดท้ายนะครับ เรื่องของตัวนี้แล้วกันนะครับ เรื่องของ อ่าเดี๋ยวนะครับอ๋อหนอนเจาะดอกแล้วมีหนอนเจาะผลเนาะใช้ยาเดียวกันเลยก็ได้นะครับนี่อันนี้หนอนเจาะผลมะเขือเทศนะครับ เมื่อกี้หนอนเจาะดอกนะเจาะดอกถั่วต่อไปเรื่องของอ่า แมงหวี่ขาวนะครับตัวนี้จะเป็นไวรัสนะนี่ไวรัสนะฮะใบด่างอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ว่าจะพริกแตงถั่วจะมีอาการเดียวกันวันนี้ยาแมลงหวี่ขาวแอดก็จะแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับก็จะเป็นกลุ่ม สี่ ดี ฟูไพราดิฟูโลนอัตราการใช้ ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับส่วนตัวนี้กลุ่ม ยี่สิบเก้า ฟอนิคามิดนะครับอัตราการใช้อยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ สารกลุ่ม สี่ ซี บ้างสารซัลฟอกซาโฟนะครับตัวนี้ ยาเก่ากลับมาทำใหม่นะครับเข้มข้นกว่าเดิมอัตราการใช้อยู่ที่ ห้าถึงสิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ โอเคนะครับหรืออีกตัวหนึ่งที่แอดว่าใช้ได้ดีนะแอดลองใช้แล้วนะครับก็คือกลุ่มห้าสปินโนแซต นะครับ อัตราการใช้ ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเนาะหรือไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัวนี้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอส ซี เท่ากับตัว เอ็กซอ เลยนะครับแต่ก็ใช้ได้เพี้ยไฟด้วยหนอนด้วยแล้วก็แมงหวี่ขาวด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับตอนนี้ความรู้อัดแน่นเลยอาจจะไปเร็วนิดนึงใครฟังไม่ทันก็ฟังย้อนเอาหรือถ้าไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาสอบถามแอดเพิ่มเติมแล้วกันนะครับเดี๋ยวแอดต้องมีภารกิจไปไปทำธุระต่อเนาะเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าคลิปหน้าก็มาเล่าให้ฟังกันใหม่เนาะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ติดตามแอดมาโดยตลอดนะครับหวังว่าจะติดตามแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่าแล้วก็อยากจะให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดสักนิดนึงหรือว่าใครที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วช่วยกดหนึ่งนะครับให้กับโพสต์นี้ด้วยนะครับนะจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจติดต่อซื้อยาก็เข้ามาทางช่องทางแชททางไลน์ทางโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกท่านเลยเนาะเอาเอาที่สะดวกแต่ถ้าแอดบางทีถ้าไม่ได้รับยังไงก็จะโทรกลับอยู่แล้วนะครับก็มีปัญหาอะไรก็มาปรึกษาเราได้เราเป็นที่ปรึกษาเรื่องยามีความชำนาญเรื่องยามากว่า ยี่สิบ ปีนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับดูแลกันไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับมีปัญหามาปรึกษากันได้ครับวันนี้ผมแท็กซี่และเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย